สวัสดีครับพบกับเทียนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ ID8 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้าง ID ใหม่สไตล์ TK Ranger นะครับ ID สร้างใหม่โหดไวอย่างแน่นอนบอกเลยยุคนี้เนี่ยสร้าง ID ใหม่นะครับไม่ได้เล่นยากนะ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าโชคดีนะครับก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะ ถ้าโชคดีเปิดได้ตัวเก่งเนี่ย ID มันจะโหดไวนะครับแล้วก็โหมดต่างๆเนี่ยมันจะเล่นง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอ่ะช่วงเวลานี้นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะก็เลยมาแนะนำนะครับเพราะว่าใกล้จาก collabo แล้วนะครับคือด้วยความที่ว่าเดือนหน้าธันวาคมเนี่ยรูบี้ต้องใช้เยอะมากๆแน่นอน แล้วก็มันมีโอกาสที่ดีนะจากเรื่องของเกียร์คริสต์มาสนะครับเดือนหน้า collabo Ranger เกียร์ collabo นะครับเกียร์คริสต์มาสนะครับก็น่าจะมาหมดนะ5ดาว6ดาว7ดาวนะครับเดี๋ยวไว้ วันไลฟ์ น่าจะมีคำถามเกิดขึ้นครับว่าสุดท้ายเนี่ยเซตเกียร์คริสต์มาส5ดาว6ดาวจะมาหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวไปรอดูวันไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ แสงมืดใหม่ธีมคริสต์มาสหรืออาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะครับฉะนั้นในเดือนหน้านะรูบี้ใช้เพียบเลยครับแล้วก็มีโอกาสที่ดีอย่างที่บอกนะทั้ง Ranger แล้วก็เกียร์นะครับอันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่อาจจะกลับมาเล่นใหม่ผมเห็นว่าคนกลับมาเล่นใหม่เยอะมากเพราะว่าเขาอาจจะเห็น collabo ที่ผ่านมา Fairy Tail นะครับ ลุ้น collabo เดือนหน้านะครับรวมถึงกิจกรรมที่เพจทางการหลายคนกลับมาเล่นใหม่นะครับบางคนเนี่ยทีมเดิมอาจจะไม่ไหวแล้วนะครับมาจากซีซั่นแรกๆเนี่ยโอ้โห Ranger แทบจะใช้ไม่ได้เลยนะครับอาจจะแบบว่าสร้าง ID ใหม่ แบบลองเล่นใหม่ไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าทำ ID เพิ่มอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะสำหรับคนที่พร้อมนะครับเน้นไปที่ Android เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่ามันต้องมีการโหลดแอปโคลนเข้ามาเล่นนะครับ สไตล์ของผมเบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้นะคนอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับอย่างแรกสร้าง ID ใหม่ถ้าพร้อมเรื่องของตังค์สักนิดนึงเนี่ยก็อาจจะเติมแพ็คมือใหม่ เติมแพ็คมือใหม่นะครับของผมนี่มันไม่มีขึ้นมาแล้วนะ แพ็กเกจนะครับอันนี้ก็เลือกตามชอบนะว่าเราอยากจะได้แพ็กเกจอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เน้นไปที่แพ็กเกจที่ค่อนข้างจะคุ้มนิดนึงถ้าเกิดเป็นแพ็กเกียร์แบบนี้อันนี้ก็คุ้มแน่ๆนะแต่สำหรับคนที่ อยากจะเล่นแบบสายฟรีอาจจะเติมแค่แพ็คมือใหม่ก็ได้นะครับเดิมมัน89ใช่ไหมผมไม่รู้ปัจจุบันเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับคือแพ็คมือใหม่เนี่ยมันมีลุ้นนะครับ Ranger แสงมืดคือถ้าเกิดได้มาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยผมว่าคือแสงมืดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันควรจะมีอยู่ในทีมนะ ทาง buff ทางป่วนอะไรประมาณนี้นะครับ ในแพ็กเกจมือใหม่เนี่ยมันมีอาม่าอยู่ใช้ดีครับยังเก่งมากๆอยู่นะครับมีอาม่าครับมีโยมินะครับ มีมูนบอดูนี่ก็มีนะแต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้ได้มาอาจจะยังไม่ได้โหดมากนักตัวที่แบบช่วยทีมชัดเจนมากเนี่ยจะเป็นโยมิกับอาม่านะครับอีกตัวหนึ่งก็คือติกิเป็นตัว reset คือแน่นอนช่วยทีมได้เยอะมากติกินี่ไม่ใช่แค่ reset นะคือเขามี stun ด้วยนะครับ ได้3ตัวนี้มานะครับใน ID เริ่มต้นเนี่ยเจ๋งแน่นอนนะส่วนเกียร์เนี่ยมันจะมีพวกเกียร์โคนี่บราวน์นะครับก็ลุ้นว่าจะได้ชิ้นไหนเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นเกียร์6ดาวที่ใช้งานได้ดีนะครับ อย่างแรกเนี่ย ผมใช้ซิม มีคนถามเยอะบางคนอาจจะใช้วิธีอื่นผมใช้ซิมนะครับเซเว่นครับผมได้ซิมฟรีนะครับหรือ ซื้อ10 บาทนะครับเป็น member นะผมก็จะเติมนะครับเดือนละ10 บาทเพื่อที่จะบำรุงเวลาซิมก่อนคือซิมเนี่ยมันเหมือนจะมีระยะเวลาประมาณสัก 2-3 เดือนใช่ไหมพอถึงเวลานั้นปุ๊บเนี่ยเงินที่เติมเข้าไปเนี่ยมันเอามาซื้อวันได้ซิมก็ไม่มีปัญหาและไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ2ผูกเมล สร้างอีเมลขึ้นมาผูกนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยผมไม่มีทางขาย ID นะต่อให้มี20 ID นะครับ ID ผมก็จะไม่มีปัญหาID ก็จะไม่หายไปไหนเพราะว่าเราผูกครบหมดทุกอย่างนะครับคือผมสร้าง ID มาเนี่ยเล่นเองนะครับเล่นเองทดสอบอะไรต่างๆนะครับรวมถึงทำคลิปลงช่อง <laughs> ฉะนั้นไม่ต้องมาขอซื้อนะมี20 ID ผมก็ไม่ขายนะครับ ขายแพงเท่าไหร่ก็ไม่ขายยกเว้นว่าจะซื้อแพงมากแต่มันไม่มีใครบ้าคลั่งขนาดนั้นนะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าไม่ขายนะครับช่องผมเนี่ยเอาไว้เล่นเองแล้วก็ทำคลิปลงช่องนะครับ ส่วนแอปโคลนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ หลักๆผมก็จะใช้2แอปนี้นะครับเพราะว่ามือถือ1เครื่องจริงๆเนี่ยใช้แอปเดียวแล้วก็กระจายไปก็ได้นะใช้แอปเดียวนะครับแต่ผมใช้2แอปนะครับ มือถือ1เครื่องเนี่ยโหจริงๆเนี่ยมันเล่นได้หลาย ID นะบางคนเขาเล่นกันเป็น10 ID เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบสบายๆหน่อยเนี่ย1เครื่องนะครับก็จะเล่นสัก3 ID นะครับID หลักก็เล่นในแอปปกตินะครับ ID 2 ID 3 ก็เล่นในแอปโคลนนะครับมันก็จะไม่ยากเย็นนะครับมือถือก็จะไม่หน่วงมากมายนักนะครับคือผมเนี่ยมีมือถือ4เครื่องนะครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆตอนนี้ผมสร้างเป็น10 ID ก็ได้นะครับแต่ว่าการสร้าง ID ของผมเนี่ยมันก็มีเหตุผลID 9 ตอนนี้ยังไม่มี plan ก็คงจะพักไปสักพักใหญ่เลยนะครับก็รอดูแล้วกันนะคือตอนนี้ด้วยความที่ว่า ID 2 ถึง ID 5 เนี่ยผมขึ้นลีกสูงสุดไปแล้วก็คือ Master 1ถ้าขึ้นตำนานมันจะไม่ได้ Ruby นะลีกสูงสุดก็คือ Master 1 ที่จะได้ Ruby ในการขึ้นลีกนะครับ ID 6 เนี่ยผมไปถึง Master 2 แล้วยังไม่มีเวลาเล่น Master 1 นะครับID 7 นะครับก็จะเป็น Master 3 พวกนี้จะเป็นการดันลีกนะไม่ใช่จบลีกนะครับ บางทีมเนี่ยดันลีกได้แต่จบลีกไม่ได้นะเพราะว่าทีมอาจจะไม่โหดพอนะครับส่วน ID นี้นะครับ ID 8เพชร2ยังไม่มีเวลาดันอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเอาไว้ปั้นก่อนให้ ID ของผมเนี่ยมันดันขึ้น Master 1 ได้หมดก่อนนะค่อยดูว่าจะสร้าง ID 9 เมื่อไหร่คงเป็นปีหน้านั่นแหละครับ ID สร้างใหม่มาถึงเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เหมือนเดิมนะก็จะให้แปะ ID นะครับเราต้อง add เพื่อนนะเราอยู่เฉยๆเพื่อนไม่ add มานะครับที่ผมแปะเนี่ยเพราะว่าเพื่อนจะแปะ ID กันแล้วก็ add ไป add ไปนะส่ง F ไปส่ง F มาอาจจะแบบทักเข้าไปรวมกลุ่มกันส่ง F กันเฉพาะมือใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมือใหม่เขาจะไม่เห็นเรานะครับไม่ได้ส่ง F คืนให้เรานะเราก็อาจจะแบบคือมีเพื่อนไว้ก่อนอย่างน้อยก็เอาเพื่อนมาช่วยเราส่ง F ให้เขาเนี่ยมันก็มีการเด้งคืนมานะครับฟาร์มเวลครับอย่างแรกเลยครับกดกระป๋องผมจะเน้นไปที่วันอังคารแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะสำหรับคนที่อาจจะมีค่า F น้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็น ID ใหม่เอี่ยมเนี่ยผมแนะนำว่าใช้3 Ruby มันก็ได้นะครับ Ruby มันเยอะมากจริงๆนะใช้3 Ruby นะครับเพื่อที่จะฟาร์มเวล เวลเนี่ยอาจจะฟาร์มยากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ยากมากมันก็ยังได้เยอะอยู่เหมือนเดิมนะอย่าง ID ผมเนี่ยอันนี้คือไม่ค่อยได้ฟาร์มนะหยุดการฟาร์มไปแล้วนะครับก็กดกระป๋องนะครับเน้นเสาร์อาทิตย์นะครับอาจจะเอาตั๋วกาชาสักนิดนึงครับหรือว่าอาจจะเจียดสัก300 ruby เปิดกาชาสักนิดนึงให้มันพอมี Ranger ตัวที่ใช้งานได้แต่เบื้องต้นเนี่ยผมเน้นเลยนะอัพเวลอัพเกรดให้ได้เยอะที่สุดเนี่ยเวลาที่ไปเล่น stage พิเศษเนี่ยเพื่อนที่เรียกมามันจะมีความเก่งมากขึ้น ถ้าเกิดไม่อัพเลยเนี่ยเพื่อนโหดระดับ top ตำนานก็ตายหมดครับเล่นไม่ได้บอกเลยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขามีการตั้งค่ามานานเป็นปีแล้วนะครับว่า ถ้าเราไม่อัพเวลอัพเกรดเลยตั้งแต่แรกเนี่ยต่อให้เรียกเพื่อนโหดขนาดไหนเนี่ยตกลงมาตายหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องอัพเวลอัพเกรดสักนิดนึงนะครับให้เพื่อนมันเก่งแล้วก็ฟาร์มเวลเนี่ยจากด่านนะครับผมจะเน้นเล่นด่านธาตุ4-6แล้วก็กระโหลกหินอมตะเหมานะครับ ต้องค่อยๆฟาร์มนะจนกว่าที่จะมีเพื่อนเทพหรือตัวเราพอจะมีตัวดีๆนะครับคือด่านพวกนี้มันเน้นที่สายไหวพริบไหวพริบจะตีเสาได้แรงที่สุดนะครับ ว่องไวก็ได้ครับว่องไวก็ยังตีได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นด่านธาตุต้องชนะธาตุนะเสมอธาตุก็ไม่ไหวนะครับอย่างเงี้ยนะครับ น้ำนะครับน้ำก็ต้องใช้ไม้ไปตีนะครับอย่างผมมีเอลซ่าก็สบายนะครับ ถ้ามีไหวพริบจะดีนะครับเพราะว่ามันจะตีเสานะครับที่ค่อนข้างจะไวอยู่นะครับเนี่ยฟาร์มเวลนะครับผมฟาร์มจากตรงนี้แหละแบบที่ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ คือผมเนี่ย ID สร้างใหม่ก็จะเล่นนะครับมาถึงเนี่ยเราอาจจะกดอมตะนะครับให้เพื่อนเนี่ยมันหย่อนลงมาไม่ตายนะครับทีมเราปล่อยตัวมาได้เยอะอันนี้มือใหม่เนี่ยมันต้องเล่น step นี้นะ จากนั้นนะครับค่า F ที่ได้มานะครับก็เปิดกาชา F หาตัวตีบวกย่อยๆนะครับพวก1ดาว2 1ดาวไม่มีสิ1ดาวไม่มีในกาชา F นะครับกาชา F จะเป็น2ดาวขึ้นไปนะ พวกตัว1ดาว ID สร้างใหม่เนี่ยก็คือจะไม่มีช่องทางการหาเลยนะครับตัวเกมก็ไม่ดึงกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าอะไรที่ปรับไปแล้วก็ปรับไปเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger 1ดาวจะกลายเป็นตำนานไปแล้วนะ นี่ครับเปิดกาชา F นะครับเนี่ยมันจะมี2ดาวถึง7ดาวนะครับก็เปิดไปนะครับเมื่อวันหนึ่งนะครับเรามีค่า F เยอะนะครับเปิดทุกวันเน้นย้ำนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องเปิดทุกวันนะครับเพื่อที่จะหา Ranger ตัวย่อยนะครับมันก็มีถึง7ดาวเลยนะแชมเปญก็มีครับเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆครับ มันจะได้ทั้ง Ranger ครับตัวที่มาตีบวกเป็น master ครับเพื่อที่จะรับ5 ruby ในสมุดสะสมนะครับ1ดาวนี่คงต้องทิ้งไปแล้วนะ ก็จะมีนะครับอันไหนของผม1ดาวนี่เก็บครบไปแล้ว อันนี้ครบเรียบร้อยนะครับ เบลล่ารอนแล้วก็ตัวในตำนานนะบราวนี่นะครับบราวนี่นี่เป็นตำนานไปตั้งนานแล้วนะ เนี่ยครับ2ดาวยังมีอยู่ครับก็ตีบวกเป็น master นะครับก็ได้5 ruby นะครับรับไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะ ส่วนเรื่องของทีมตั้มกบเนี่ยผมไม่ได้ทำนะใครพร้อมจะทำก็คือผมมองว่าคนที่ต้องเริ่มทำทีมตั้มกบเนี่ยเหมือนแบบเริ่มจะพร้อมแล้ว มีเวลาเล่นนะครับขนนกพอจะมีประมาณนึงผ่านกิจกรรมใหญ่ที่จากขนนกใหญ่นะครับมีขนนกเยอะนะครับก็ ค่อยๆไปเล่นนะครับเก็บทีมตั้มกบนะครับปัจจุบันทีมตั้มกบเนี่ยมันต้องไปเล่นนะครับด่านใหม่ๆแล้วนะครับซึ่งมันจะไม่มีตัวย่อยแล้วนะครับตัวย่อยๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็พวกสักด่าน100นะครับ108นะครับ เต็มละ108ก็จะเป็นตัวของ โคนี่ปีศาจเดี๋ยวผมขอ ย่อย Ranger สักนิดหนึ่ง ย่อยไปก่อนจำไม่ได้แล้วไม่ย่อยดีกว่าเดี๋ยวก่อนผมไม่แน่ใจนะ อ๋อเก็บเต็มแล้วเก็บเต็มแล้วไม่เป็นไรย่อยทิ้งครับ1ดาวผมครบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าในกาชา F นะครับไม่มี1ดาวหมดแล้วนะ พวกกบก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็ไปไล่ดูนะครับว่า มันมีตัวไหนบ้างนะครับที่เราพอจะเก็บได้อยู่นะครับอย่างเงี้ย108ครับตัวโคนี่ปีศาจ ตัวร่างอัลตร้านะครับก็ค่อยๆปั้นกันไปมันมีหลายด้านอยู่นะที่เก็บได้นะครับทีมตั้มกบเนี่ยแต่ผมมองว่า เอาไว้พร้อมก่อน ปั้นทีมเนี่ยตะลุย PVP ก่อนนะครับอย่างแดนนะครับแดนก็มีอยู่ครับ ตรงนี้เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ได้อยู่นะดัมปี้ครับดัมปี้ครับตัว7ดาวดัมปี้เนี่ยเปิดในกระดานห้องทดลองลับอันนี้คือเป็นแนวทางครับการทำทีม P100 ผมเปิดกาชา F ไปดีกว่านะแล้วก็เล่นกระดานห้องทดลองลับนะครับถ้าพร้อมเนี่ยค่อยไปไล่เก็บเดี๋ยวเกิดยังไม่พร้อมเนี่ยผมมองว่าปั้นทีม PVP ไปก่อนนะครับในส่วนของด่านปกติ 444 ด่านผมบอกเลยนะครับว่ามันจะยากแค่ช่วงต้นๆเอ้ยยากแค่ช่วงปลายๆต้นๆเนี่ยมันเล่นง่ายมากมันจะเริ่มไปยากช่วงประมาณสักด่าน 400ก็เล่นสไตล์อัดป้อมธรรมดานะโยนเพื่อนโหดๆลงมานะครับอันนี้ผ่านได้นะครับซึ่งมันก็แจกกบดำแจกตั๋วพรึบเลยอันนี้เอาไปต่อยอดในอนาคตนะด่านปกติ 444 ด่านผมบอกเลยว่าไม่ยากจนกว่าจะได้ตัวเก่งเนี่ยเคลียร์ได้หมดแน่นอนครับหอคอยอย่าเพิ่งซีเรียสนะครับค่อยๆไต่ไปนะครับ จนกว่าจะได้ตัวดีๆตัวครบทางครับอย่างผมเนี่ย มีติดตรงไหนอีกตรงนี้ยังไม่เคลียร์นะครับเพราะว่าไม่มี Ranger นะครับก็ไม่เป็นไรว่างเมื่อไหร่ค่อยมาเก็บย้อนหลังได้ตัวดีๆมีเทคนิคนะครับคือจริงๆเนี่ยตัวมันไม่ต้องถึงขั้นโหดมากนะบางด่านมาเริ่มใช้ Ranger ตัวเก่าเนี่ยก็พอจะผ่านได้พวกตัวบินอะไรประมาณนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะตัวก๊อปปี้ตัวบินนำมาเล่นนะครับเคลียร์ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยหอคอยไต่ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับใช้เวลากันสักนิดนึงนะครับ อย่างส่วนของด่านยาก บางคนก็บ่นเข้ามาคือเข้าใจครับอย่างของผมเนี่ยเดี๋ยวไปดูด่านยากกันนิดนึงนะผมเคลียร์ไปสุดทางแล้วนะครับจากมูลเยลลี่นะป้ายยาไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับคืออย่างเงี้ย ID4 ของผมอันเนี้ยสร้างมาก่อนก็ติดก็คือติดผมไม่มีตัวดีก็ติดไปก่อนประมาณนี้ครับเนี่ยอย่าง ID6 เนี่ยไปอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ID2 นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ติดก็ติดเอาไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเปิดได้มูลเยลลี่นะครับตอนนี้ตู้กาชายังไม่มีการเพิ่มโอกาส คิดว่าน่าจะมีการเพิ่มโอกาสอีกหนึ่งรอบนะตัวมูลเยลลี่นะครับเราก็อาจจะเอาตัวกาชานะครับที่เก็บมานะ ID สร้างใหม่นะเอาตัวกาชาไปลองเปิดดูก็ได้หรืออาจจะแบ่งสัก300 ruby ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดได้ตัวมูลเยลลี่มาปุ๊บเนี่ยโอ้โห คือมันแบบมันโหดจริงนะอย่างน้อยๆเนี่ย stage ยากนะครับมีมูลเยลลี่นะครับมีตัวโจรใกล้สักหนึ่งตัวนะครับไม่ต้อง max ก็ได้นะค่อยๆเล่นนะครับตัว reset ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้ตัว Copy ผมใช้เนี่ยคือโชคดีใช้คำว่าโชคดีนะได้ตัว Copy 2 ตัวนะครับมีตัว reset ปุ๊บเนี่ยตัวนี้นะครับมูลเยลลี่เนี่ย เวล140ก็ผ่าน ผมเอา ID 3ไปเล่นแล้วนะครับเวล140ก็ผ่านไม่ต้องตีบวกก็ได้นะ มูลเยลลี่นะครับสามารถที่จะผ่านได้หมดเลยนะครับพอเล่นไปได้ทั้งหมดกบดำเราจะมีเยอะมากนะครับต้องเก็บกบดำให้ครบ20ตัวนะ เรามือใหม่ครับเรายังไม่มีความรู้อะไรมากมายครับอันนี้ผม13ตัวแล้วก็เตรียมไป ปั้นโคโรโบน่านะถ้าเกิดเปิดได้ตัวเทพๆมานะครับก็ max แน่นอนนะครับ เก็บกบให้ครบ20ตัวเปิดให้ได้โคโรโบตัวเก่ง เอาตัวเก่งปั้น max ครับแล้วเกียร์อย่างที่บอกนะสมมุติเปิดได้เอาแค่เกียร์คริสต์มาสก็ได้นะโหดเลยครับเดี๋ยว ID ผมเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะรูบี้นะครับเพียบเลยครับตัวกระชากก็เน้นไปเปิด Ranger นะครับเป็นร้อยแล้วนะ ใน part นี่ยังไม่ได้เปิดลุ้นตัวกาชาเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ ID มันโตขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ Ranger ได้ตัวโหดปั้น max ครับเกียร์เนี่ยเอาแค่เกียร์คริสต์มาสเนี่ย5ดาว6ดาวก็โหดแล้วนะครับเอาไปไต่ลีก PVP ไต่ลีกนะครับแล้วก็จบลีกให้ได้สูงที่สุดนะครับเนี่ยอย่างเนี้ย ID ผมเนี่ย ก็วันนี้วันพุธใช่ไหม ก็ยืนลีกนะครับก็แถวๆ เพชรแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้ว่าเขาสร้างมานานขนาดไหนนะ เดี๋ยวลองเล่นดูสนุกสนุกแล้วกันนะครับมีตัวบินด้วยผมยังไม่มีตัวกันบินนะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันนะครับแบบนี้ผมจะเน้นไปที่ PVP เป็นหลักนะครับ ปั้นตัวมา PVP นะครับเพื่อที่จะเอารูบี้จากการไต่ลีกนะครับไปต่อยอดนะรวมถึงจบลีกด้วยนะครับ เราก็จะอยู่รอดได้แบบสายฟรีคือเราอาจจะเติมแค่ตอนแรกอย่างที่บอกแหละว่าเราอาจจะเติมแพ็คมือใหม่นะครับยังไงก็ได้นะครับ วันพุธนะครับบอทก็จะเริ่ม ตึงๆขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่า โอ้เนี่ยเห็นไหมคือเขามีตัวดีๆนะครับเนี่ยเขาก็เนี่ยมีแสงมืดประกอบโคโรโบนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ID ก็จะโหดขึ้นนะครับ ผมนี่จะแพ้ได้เลยนะเนี่ย เอา <laughs> อะไรเนี่ยตัวนี้อะไรเนี่ยลำนำแล้วแบบว่า คืนนะลำนำย้อนสอนนะครับ เนี่ยครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเรามีนะครับตัวโคโรโบเจ๋งๆแม็กซ์เนี่ยมันช่วยทีมนะเยอะเลยนะครับ ทีมก็จะแบบโหดชัดเจนมากครับนี่อย่างเงี้ยเขามีตัวกบบินนะครับมากดดันป้อมผมแตกแน่ๆนะ ถ้าไม่มีตัวบินนี่ข้างล่างไม่แน่นะข้างล่างผมดันคืนได้เลยนะครับ เราไม่มีตัวกันบินนะครับอันเนี้ยเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างครับว่าถ้าเรามีนะครับตัวโคโรโบเจ๋งๆแม็กซ์นะครับ ยิ่งมีเกียร์ดีๆนะครับบอกเลยครับลีกมันจะกระโดดขึ้นชัดเจนเลยนะคืออย่างน้อยๆเนี่ยยืนลีกก็จะแบบ ทอง1เพชร3นะครับเดี๋ยวขอดูทีมนิดนึงทีมค่อนข้างจะโหดอยู่กันนะ อันนี้ผมไม่รู้ครับว่าเขาสร้างมานานขนาดไหนนะครับแต่ดูครับว่ามี เอลซ่า max ครับมีลูเดียส max เนี่ยมีแสงมืด เนี่ยแบบเนี้ย ID มันก็จะแบบง่ายๆละเล่นง่ายๆโหดๆตั้งรับก็เริ่มจะโหดมากขึ้นนะครับเนี่ยเน้น PVP ไปนะครับแล้วก็สำคัญด้วยนะครับก็คือการมีกิลด์ครับไปรวมตัวกันก็ได้นะคนที่แบบส่งค่า F กันไปส่งค่า F กันมานะครับก็จะทักแชทไปบอกว่ารวมกลุ่มกันไหม มารวมตั้งกิลด์กันกิลด์ที่แบบว่าเราจะไม่ไปเตะเขาออกนะครับค่อยๆสู้ไปด้วยกันนะครับคือทีมไม่โหดเนี่ยไม่เป็นไรนะเราสามารถที่จะไป buff ก็ได้นะครับ buff ดาบให้เพื่อนก็คือเล่นไปเล่นยอมแพ้เราอาจจะไปตีนะครับสมมติอย่างเงี้ยเจอทีมแบบเนี้ยเฮ้ยทีมนี้คือทีมโหด เราเป็นคนที่อ่อนในกิลด์ครับ เราเป็นคนที่อ่อนในกิลด์ใช่ไหม สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับแบบที่ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับเราก็ จัดทีม Ranger หายครับอ๋อตกใจครับนึกว่า Ranger หายไปไหนครับ เราก็ไปยอมแพ้ง่ายๆครับ ไปยอมแพ้ไม่ต้องใช้ item นะครับแบบแค่นี้ครับไปยอมแพ้นะครับ แพ้ไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นการ buff ดาบ buff ดาบก็คือทำให้เพื่อนของเราเนี่ยตีศัตรูนะครับได้แรงขึ้น ก็เรียกว่าไปยอมแพ้ครับเพื่อทำให้เพื่อนๆเนี่ยตีเขาง่ายขึ้นนะครับแบบนี้ครับเพื่อที่จะเข้าไปเก็บในส่วนของเพชรกิลนะครับแล้วก็เกียร์ย่อยๆคืออย่างที่บอกมันต้องทำให้ครบทุกอย่างนะถ้าเกิดทำครบทุกอย่างเนี่ยแล้วสุดท้ายโชคดีนะครับเปิดได้ Ranger ตัวเก่งRanger ตัวเก่ง max ครับคือ max ในเดือนเดียวเนี่ยง่ายมากแล้วนะครับเพราะว่ากบเรือตัวเกมแบบแจกเยอะเหลือเกินนะ ID สร้างใหม่นะครับโอ้ทั้งจาก ตาราง login กิจกรรมพิเศษนะครับ ซื้อนะครับร้านค้ากิลแต่ร้านค้ากิลผมจะเน้นให้ซื้อเป็นกบม่วงนะเพราะว่ามองอนาคตไกลๆเลยนะครับ กบดำนี่ตัวเกมจะแจกเยอะจริงๆนะกบม่วงเน้นย้ำครับเอาไว้ตีบวกแสงมืดเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่ามี 2-3 ตัวแล้วตีบวกเลยนะก็ต้องเก็บให้ครบ20ตัวนะครับหรืออย่างน้อยๆเนี่ยเก็บเป็น10 ตัวเอาไว้ก่อนแล้วค่อยไปตีบวกตัวเก่งๆนะครับฉะนั้นเนี่ย step นี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะง่ายดาย ID 8 จริงๆไม่ใช่แค่ ID 8 นะมันตั้งแต่ ID 2 แล้วนะครับแต่ว่าพอเล่นมานานแน่นอนหลักมันต้องมีช่วงเวลาที่เฮ้ยเปิดไม่ได้ตัวโหดๆเลย ID ก็จะมีการ drop ลงบ้างอะไรอย่าง ID ของผมเนี่ยคือเราไม่มีเวลาเล่น PVP นะครับนอกนั้นโหมดอื่นเนี่ยผมใช้นิ้วทิปเล่นนะมันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องของเวลาในการเล่นคือไม่มีเลยนะครับผมจะไม่มีเวลาเรื่องไม่มีปัญหาเรื่องของเวลาในการเล่นนะครับใช้เวลาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ จะมีแค่ PVP นี่แหละที่ต้องไปเล่นสุดสัปดาห์นะคือส่วนใหญ่จะต้องเน้นไปที่เกมตั้งรับนะครับเกมเล่นเองก็จะเล่นน้อยมากๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ลองทำดูแล้วกันนะสำหรับคนที่พร้อมนะครับจะสร้าง ID ใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าเดือนหน้า ID มีโอกาสที่จะโหดแบบก้าวกระโดดอ่ะ ก้าวกระโดดเลยนะครับทำไมต้องสร้างตอนนี้ธันวานะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเผลอๆมกราเนี่ยคือมกรามันเป็นรอบของแสงมืดเก่าถ้าทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะแสงมืดเก่าก็จะมาในเดือนมกราคมนะครับแล้วก็แสงมืดใหม่ในธีมปีใหม่อีกนะครับฉะนั้นเนี่ยเผลอๆอาจจะมีเกียร์ปีใหม่ออกมาใหม่อีกก็ได้นะครับคือมันมีอะไรให้ต่อยอดอีกเยอะนะถ้าเกิดสร้างมาตอนนี้ครับก็ต่อยอดกันไปยาวๆเลยนะธันวามกรานะครับกุมภาก็โคโรโบเรนเจอร์นะครับมีนาก็ครบรอบนะครับ8ปีเกม LINE Rangers โอ้โหยาวๆเลยทีเดียวนะจากนั้นใครพร้อมก็ลองทำตามนี้ดูแล้วกันนะครับมีโอกาสที่ดีนะที่จะทำให้ ID สร้างใหม่มันโหดนะครับแล้วก็เล่นแบบง่ายๆสบายๆไปเรื่อยๆเลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ